น้ำเต้าหู้ก่อนจะเดินทาง ไปส่งสการ กินแต่เช้าจะไปส่งสการแล้วครับ น้ำเต้าหู้ ข้าวเช้าบ่กิน สิไปแต่เช้า จะไปส่งสการน้าน้องแม่ พุ้นละอยู่ประมาณจักแปะ 20 โล คือสิได้อยู่ กินน้ำเต้าหู้ก่อนเดินทาง แต่เช้า มาเด้อ มาเด้อ บำรุงกำลัง วิตามิน จากน้ำเต้าหู้ คุณภาพดีๆ จากน้ำเต้าหู้ แซ่บบ่แซ่บก็กิน ฮองท้อง ฮองท้อง รองท้อง ฮองท้องล่ะ แซ่บ กินแต่เช้าแซ่บ หาซื้อได้ตามร้านค้า รถเข็น รถเร่ทั่วไป <laughs> น้ำเต้าหู้ถุงละ 10 บาท กินแล้วชื่นใจ กินแล้วสุขภาพดี ดื่ม ดื่มเพื่อสุขภาพ จั่งใดก็อย่าลืมดราก้อนไทเกอร์ ดราก้อนไทเกอร์เป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ เป็นเครื่องดื่มที่มีสมุนไพร 13 ชนิด ซื้อดื่มมื้อละขวด มื้อละขวด หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป อยู่ร้านพ่อไชยา บ้านโพนเพ็กก็มี บ้านแม่ใส บ้านห้วยซันสวนกล้วยนี่ก็มีเครื่องดื่มสมุนไพรดราก้อนไทเกอร์ อันนี้แต่เช้า ตื่นแต่เช้าครับ ตื่นแต่เช้าสิไปส่งสการเพิ่น อยากไปส่งสการเพิ่นแล้วก็สิเลยเข้าขอนแก่น ไปธุระขอนแก่นนำ มีธุระด่วน เดี๋ยวสิได้ไปขอนแก่นพร้อมครับ สองโต๊ด <laughs> สองโต๊ด แต่ว่าสำหรับเช้านี้ฮองท้องด้วยเครื่องดื่ม เครื่องดื่มถั่วเหลือง ข่อยก็เหลียว ข่อยเบิ่งข่อยทรงสิอ้วนๆ บ่ น่า แซ่บแซ่บแซ่บ กินเท่านี้ล่ะ จ้ำแจ่ว จ้ำแจ่วปิ้งปลาแห้งก็สิออกเดินทางเลยครับบัดนี้ กินแต่เช้า แซ่บหลายเด้อ เข้ากับบรรยากาศต้นไม้ ต้นแผ่บารมี ต้นแผ่บารมี ยังบ่ทันได้อันใหญ่ปานใด รอมันใหญ่จักหน่อยก่อน ได้ปี 2 ปี กินน้ำเต้าหู้ซื่อๆ ก็มาถ่ายให้คนเบิ่งเนาะ <laughs> กินน้ำเต้าหู้ซื่อๆ ก็มาถ่ายคลิปให้คนเบิ่ง หมายความว่าจั่งใด หมายความว่า คันบ่มีคลิปเบิ่ง ผู้ที่มีเฟซ มีโทรศัพท์ก็บ่ได้เบิ่ง ก็สิบ่มีคลิปเบิ่ง ฉะนั้นแล้วจำเป็นก็ต้องมีคลิปออกไปตามเฟซ ตามช่องทางต่างๆ ให้กับผู้ที่มีโทรศัพท์ ผู้ที่มีเฟซ มีไลน์ ได้เบิ่งบรรยากาศแต่ละหม่อง แต่ละหม่อง สถานที่แต่ละหม่อง แต่ละหม่อง ถือว่าเป็นยุคสมัยใหม่ที่ทันสมัย รวดเร็วทันใจ ฉะนั้นแล้ว สิ่งอำนวยความสะดวกก็คือจุดๆ นี้อีกจุดหนึ่ง จุดที่มีการสื่อสารทางด้านโทรศัพท์รวดไวทันใจนะครับ บ่แม่นว่าคิดอยากถ่ายก็ถ่ายเด้ ถ้าบ่มีช่องยูทูบก็คือบ่ถ่าย บ่เฮ็ด บ่ถ่ายทอดออกไปนะครับ บ่ถ่ายทอดออกไป อันนี้มีช่องยูทูบ ยายบี้เลิฟ ก็จำเป็นก็ต้องได้มีการถ่ายทำเกิดขึ้น แล้วแต่จังหวะและก็เวลา ช่วงว่าง เวลาว่างก็เฮ็ด <laughs> เวลาบ่ว่างก็บ่ได้เฮ็ด <laughs> ฝากสียาวๆ ไปทางอำเภอภูเวียง เสาร์นี้อาทิตย์นี้ย้านบ่ได้เข้ารายการ เพราะว่าติดธุระ ติดธุระทางบ้านครับ ทางบ้าน ทางอำเภอบ้านจา มาส่งสการเพิ่น จักเพิ่นสิทำบุญพร้อมหรือบ่ทำบุญพร้อมก็ยังบ่ทันฮู้จัก เสาร์นี้ก็ต้องไปบ้านงานซะก่อน ซึ่งห่างกันอยู่ประมาณเกือบ 20 โลนะครับ เกือบ 20 โล ก็ยังบ่ทันฮู้จักรายละเอียด สำหรับคลิปนี้ ช่วงนี้ เอาไว้ส่ำนี้ครับ บายดี บายดี อยู่ดีมีแฮง ยามมื้อแลง ตับตับ สวัสดีครับ